สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศและสี่ประเทศไทย มาชมอาหารแห้งจังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้ครัวไทยมาซื้อนะคะ ก็มีปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาหมึกแห้ง แล้วก็มีปลากรอบนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้จังหวัดชลบุรี อยู่ในตัวเมืองนะคะ เป็นตลาดใหม่ชลบุรีนะคะ มีอาหารหลายชนิดแล้วก็ไม่แพงนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็มีปลาแบบปลาหวานนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านขายเป็นร้านส่งด้วยแล้วก็ขายปลีกด้วยนะคะ นี่ครัวไทยมานะคะ มาชมนะคะ มีอาหารทะเลเยอะเลยค่ะ ถุงละสี่สิบห้าบาทนะคะ ปลากรอบนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ไม่แพงนะคะ มีอาหารทะเลหลายอย่างค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมเป็นกล้วยฉาบนะคะ แล้วก็มันฉาบ เผือกฉาบนะคะ แล้วก็เป็นพวกคุกกี้นะคะ อันนี้เป็นร้านส่งที่จังหวัดชลบุรีใน ในเมืองชลบุรีนะคะ มีขนมพวกคุกกี้หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เป็นอาหารทะเล